สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ช่อง taladnatvintage จะเอา สาระดีๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็อย่างที่ว่านั่นก็คือ เราจะมาดูกันนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือมันเป็นสายไฟนะครับ แต่เป็นสายไฟ ที่ใช้ในประเภทเครื่องเสียงนะครับ ประเภทเครื่องเสียงก็คือ ทำเป็นสายสัญญาณแล้วก็สายลำโพงนะครับ ก็คือเน้น เสียงนะครับเสียง ที่ท่านเห็นอยู่นี่มีหลากหลายประเภทเลยนะครับ มีทั้งถูกและแพงนะครับ คราวนี้ผมจะให้มาดูอะไรกันนะครับ ก็คือ ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในเครื่องเสียงนะครับ ในการต่อเชื่อมเครื่องเสียงเนี่ยเราต้องมีสายนะครับ เราต้องมีสายเนี่ยนะครับ สายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณ ซึ่งสายสัญญาณเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ก็ พวกทองแดงนะครับ เงินอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะเน้น2อย่างนะครับ ทองแดงแล้วก็เงินนะครับ เพราะว่า เงินนี่ก็คือ มันเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด ซึ่งก็สามารถนำสัญญาณเสียงได้ดีที่สุดเช่นกัน แต่ว่า มันราคาแพงมากๆนะครับ แล้วก็อย่างที่2คือทองแดงนะครับ ทองแดงนี่หมายความว่าเป็นทองแดงแท้นะครับ มันก็ จะสามารถ นำสัญญาณเสียงนะครับได้ดีก็คือ ถัดมาจาก เงินนะครับ ก็วันนี้ผมจะเน้น2อย่างนะครับ เงินกับ เงินแท้กับทองแดงนะครับ คราวนี้ ไอ้ทองแดงเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ประเภทต่างๆนะครับ ซึ่ง บางชนิดเนี่ยนะครับมันเป็นทองแดงแท้นะครับ บางชนิดเนี่ย มันเคลือบทองแดงแต่ด้านในนี่เป็นดีบุกมั่งเป็นโลหะอย่างอื่นบ้างนะครับ อันนั้นก็คือ มันเป็นสายที่ไม่ดีนะครับ ไม่ดีไม่เหมาะที่ จะเอามาต่อ สัญญาณเสียงนะครับ เพราะว่าเสียงที่ได้ก็คือคุณภาพจะด้อยลงนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดังหรือมันใช้ไม่ได้ แต่สัญญาณมันด้อยลง เช่นเสียงแหลมนะครับ เสียงเบสอะไรเงี้ยมันจะมีความแตกต่างกัน เช่นเดียวกันนะครับ สายสัญญาณเนี่ยเล็กใหญ่ก็มีผลนะครับ ฉะนั้นท่านจะเห็นได้ ว่าลำโพงเบสนะครับ เสียงเบสลำโพงใหญ่เนี่ยสายจะเส้นใหญ่มากเลย เสียงกลางเสียงแหลม ใช้สายเล็กๆก็พอนะครับ สายประมาณนี้อะไรก็พอนะครับ ส่วน ลำโพงเบสก็ ถ้าใหญ่ๆแบบนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่า มันสามารถ นำ สัญญาณเสียงไปได้มากกว่านะครับ คือครบกว่า แต่แน่นอนครับคือถ้ามัน เส้นใหญ่ไปนะครับสัญญาณเสียงมันก็อาจจะไปเฉพาะเสียงเบสเยอะนะครับเสียงแหลมมันก็จะหดหายมันก็จะน้อยลงฉะนั้นสายเขาจึงมีความแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตว่าสายที่ต่อเป็นลำโพงใหญ่กับลำโพงเล็กนะครับในตู้ลำโพงเนี่ยขนาดจะไม่เท่ากันนะครับจะมีความแตกต่างกันนั่นคือให้รู้ว่าเวลาเราต่อเนี่ยนะครับสัญญาณเสียงมันแยกกันนะครับแยกกันเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมนะครับ ก็เขาใช้ตัวนี้เป็นสื่อนำนะครับ คราวนี้ สายต่างๆนะครับพวกนี้ ที่ผมให้ดูเนี่ย ก็คือวันนี้จะมาทดสอบกันนะครับวิธีการทดสอบของผมเนี่ยมันก็ง่ายแสนง่ายนะครับ ก็คือเรามาทดสอบกันว่า สายไหนที่เหมาะที่จะเอามาเป็นสายลำโพงหรือสายสัญญาณนะครับของผมวิธีการตรวจเช็คนะครับก็คือใช้บัตรกรีเอานะครับเนี่ยบัตรกรีเลยนะครับ สายอันไหนบัตรกรีติดดีนะครับ ก็คืออันนั้นเหมาะมากที่จะทำเป็นสายสัญญาณเสียงนะครับสายลำโพงก็แล้วแต่สาย RCA สายสัญญาณนะครับแต่ว่าถ้า สาย เนี่ยสายสัญญาณเนี่ยสายทองแดงอะไรแบบนี้นะครับ ชนิดไหนนะบัตรกรียากมากเลยบัตรกรีไม่ค่อยติดเนี่ย ก็ขอให้ท่านเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับไปใช้ต่อไฟต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับสัญญาณเสียงซึ่ง นักเล่นเครื่องเสียงนะครับ ผมว่าส่วนใหญ่ไม่รู้นะส่วนใหญ่ไม่รู้หมายถึงว่า ในส่วนใหญ่ในภาพรวมนะครับผมไม่ได้หมายความว่า เป็นเซียนเครื่องเสียงนะ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่รู้ผมแน่ใจว่าหลายคนไม่รู้ว่า เนี่ยสายสัญญาณพวกนี้มันมีผลกับเสียงอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเป็นกลางแจ้งนั่นก็อีกแบบหนึ่งครับกลางแจ้งเขาก็ อาจจะเน้นสายโตๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมเอาเป็นว่าผมใช้ เอามานำเสนอนี่เป็นของฟังทางบ้านแล้วกันนะครับเป็นหมายถึงว่าฟังในบ้านเครื่องเสียงบ้านนะครับที่เน้น ความเพราะพริ้งนะครับ ความชัดเจนของเสียง ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าสายไหนที่มัน เหมาะแก่การ ทำเป็นสัญญาณเสียงนะครับหรือว่าสายลำโพงนะครับซึ่ง บางเส้นเนี่ยผมก็ซื้อจากบ้านหม้อนะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือมันเป็นสายลำโพงได้เป็นสายสัญญาณได้นะครับ บางเส้นเนี่ยนะครับผมซื้อจากแหล่งที่ดีหน่อยนะครับในนี้มีสายเงินนะครับอันนี้สายเงินแท้เงินแท้นี่ไม่ได้เงิน 100% นะครับไม่มีหรอกครับสายเงินแท้ก็อาจจะมีสัก 70-80% นะครับอันนี้สายเงิน นี่หนึ่งประเภทนะครับ อันนี้ประเภทหนึ่งนะครับ สายเงินแบบนี้คือเป็นเส้นเดียวนะครับอันนี้เส้นเดียว เนี่ยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นฝอยๆนะครับเป็นฝอยๆ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองบัดกรีดูแล้วก็สายเนี่ย มีทั้งราคาถูกนะครับเม็ดละ10 บาท15 บาทนะครับ แบบประเภทนี้นะครับซึ่งประเภทนี้ท่านผู้ชมจะเห็นบ่อยมากเลยนะครับอันนี้มีเยอะแยะเลยนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบนี้เพราะมันถูกนะครับราคาอาจจะ10 บาทหรือ15 บาทนะครับน่าจะเม็ดละ10 บาทนะครับประมาณนี้นะครับส่วน สายเงินก็100บวกลบนะครับอันนี้แล้วก็ มีสายดีอยู่นะครับอันนี้ Monster นะครับ Monster นี่นะครับ USA นะครับอันนี้เป็นสายลำโพงสายสัญญาณที่ดี ก็คือ ของผมก็อันนี้ผมว่าของผมนี่น่าจะดีสุดแล้วที่ผมมาทดสอบเนี่ยนะครับเม็ดละ100นะครับ ประเภทนี้นะครับจริงๆแล้ว มันมีราคาสูงกว่านี้เยอะนะครับ แต่ว่า วันนี้ ผมเอามา ให้ ท่านผู้ชมได้หาได้ง่ายๆนะครับให้มันอยู่ในหลักความจริง ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับคือไอ้ประเภทเม็ดละ100อ่ะเราก็ ไว้ก่อนนะครับเราดูถูกๆหมายถึงว่า ดูราคาที่มันไม่แพงก็ได้นะครับแล้วเราก็มาทดสอบเอานะครับวิธีทดสอบก็ง่ายๆนะครับ ก็ลองบัดกรีดูว่าอันไหนติดง่ายติดดีอันนั้นคือทำเป็นสายลำโพงสายสัญญาณได้ดีที่สุดนะครับยิ่งบัดกรีแล้วติดง่ายที่สุดมันก็เป็นสายลำโพงที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้คือวิธีทดสอบง่ายๆนะครับเพราะว่า คือถ้าไม่ดีเนี่ยเขาจะเคลือบทองแดงนะครับเพราะว่า ไอ้ทองแดงสมัยใหม่เนี่ยนะครับมันไม่แท้นะครับท่านผู้ชมครับหาแท้ยากมากนะครับข้างในเนี่ยมันจะเป็นโลหะอื่นข้างนอกนี่คือเคลือบทองแดงแค่นั้นเองนะครับ ถ้าท่านผู้ชมขูดขูดขูดออกไปหน่อยบัดกรีไม่ติดแล้วนะครับอันนี้ก็คือ ถ้าเป็นโลหะอย่างอื่นนะครับมันจะบัดกรีไม่ค่อยติดนะครับแต่ถ้าเป็นทองแดงแท้มันก็ติดดีนะครับ แต่ว่าเท่าที่ ลองดูนะครับเงินนี่จะติดดีที่สุด เดี๋ยวผมจะมาลองบัดกรีให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า สายไหนบัดกรีติดดีนะครับแล้วก็ ติดไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากตัวนี้ก่อนละกันเอาของดีละกันอันนี้มอนสเตอร์นะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าติดง่ายติดดีนะครับเห็นไหม ติดทั่วเลยนะครับอันนี้คือสายดี เม็ดละ100นะครับมอนสเตอร์เนี่ย แสดงให้เห็นว่าตัวเนี้ย ทำเป็นสายสัญญาณดีมากๆนะครับสายสัญญาณสายลำโพง เนี่ยนะครับแนะนำนะครับท่านผู้ชมครับเม็ดละ100ก็ สำหรับคนเล่นเครื่องเสียงหวังว่าคงซื้อกันได้เพราะลำโพงนี่ ใช้กันไม่ยาวเท่าไหร่นะครับก็คือข้างหนึ่งก็ประมาณสัก2 เมตรก็น่าจะพอแล้วนะครับพอเพียงแล้วซึ่งก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเม็ดละ100นี่คิดว่าเหมาะที่จะเอามาใช้นะครับต่อมาเป็นสายเงินนะครับสายเงินเส้นจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอามาทำเป็นสายสัญญาณได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมบัดกรีให้ดูนะครับ ติดง่ายมากนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย จ่อปุ๊บติดเลยนะครับอันนี้ก็สายเงินอีกประเภทหนึ่งแต่อันนี้เป็นฝอยๆนะครับอันนี้จะเป็นฝอย มาให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับเหมือนกันนะครับติดง่ายมากเลยนะครับ อันนี้ เนี่ย คือ ไอ้เนี่ยผ่านนะครับที่บัตรดีมาให้ดูนี่คือผ่านแล้วนะครับ คราวนี้มาดูสายลำโพงเนี่ยครับสายลำโพงอันนี้ก็ยี่ห้อดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันอันนี้เป็นทองแดงนะครับ ประเภทนี้นะครับ อันนี้ก็ติดดีนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้นะครับ อันนี้สายลำโพงมียี่ห้อนะครับตัวนี้เห็นไหมครับติดดีเลย เนี่ย ผมเห็นเขาเขียนเป็น Soundstream นะครับ Soundstream เนี่ยสายลำโพง Soundstream เนี่ย น่าจะเป็น USA นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยสายลำโพง เห็นไหมครับเนี่ยติดดีเลยเนี่ย ติดดีเลย อันนี้ผ่านนะครับคราวนี้มาดู ต่อไปนะครับต่อไปมาดู ประเภทที่แบบถูกๆกันบ้างนะครับที่ว่าผมบอกว่าเม็ดละ10 บาทนะครับ เนี่ยเรามาดูกัน นี่ครับท่านผู้ชมครับบัตรดีเห็นไหมครับ ติดไหม เนี่ยผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองชัดหรือเปล่านะครับเนี่ยนะ มันไม่ค่อยติดนะครับเนี่ยมันไม่ค่อยติด นี่เม็ดละ10 บาทนะครับเม็ด10 บาท เนี่ยขาวแดงนะครับขาวแดงแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับเห็นชัดๆเลยฉะนั้นสายประเภทนี้ไม่เหมาะนะครับที่จะ เอามาต่อสัญญาณเสียงหรือลำโพงนะครับขาวแดงเม็ดละ10 บาทเนี่ยประเภทนี้นะครับไม่ดีครับไม่ดี ต่อมา มาดู แบบนี้บ้างนะครับแบบนี้เนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยติดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยประเภทแบตเตอรี่ไม่ค่อยติดเนี่ย ไม่แนะนำให้เอามาใช้กับเครื่องเสียงนะครับเนี่ย ผมไล่มาทีละเส้นทีละเส้นนะครับ ต่อมามาดูสายลำโพงบ้างอันนี้ผมซื้อจากบ้านหม้อนะครับสายลำโพงเนี่ยนะครับ เนี่ยเส้นใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ เนี่ยเส้นใหญ่เบ้อเร่อเลย ไม่ติดครับท่านผู้ชมครับไม่ติดครับ เส้นนี้ไม่ติดเลยบัดกรียังไงก็ไม่ติดเลยนะครับไอ้ประเภทนี้นะครับเนี่ย สายที่เอามาทำลำโพงเนี่ยนะครับไม่ติดเลย เนี่ยครับเส้นใหญ่เลยนะครับ ไม่ติดอันนี้ไม่ติด ลองดูแบบนี้บ้างนะครับ เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ประเภทนี้เอาไปทำสายไฟดีนะครับประเภทนี้นะครับ เนี่ย ไม่ติดเลยครับบัดกรีไม่ติดเลยเนี่ยเห็นไหมครับ พยายามบัดกรีแล้วนะครับบัดกรีไม่ติดเลย เห็นไหมครับ กรียังไงก็ไม่ติดนะครับ มาดูแบบนี้บ้างนะครับแบบนี้ เนี่ยแบบนี้นะครับนี่รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ เลย เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ อันนี้รุ่นใหม่ราคาไม่แพงเหมือนกันนี่น่าจะเม็ดละ ไม่แน่ใจว่า15 บาทหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมครับไม่ติดเลยเนี่ย ติดแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับมันต้องบุ๊บเดียวติดเลยเป็นก้อนเลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยผมเห็นเขาเอามาต่อเครื่องเสียงกลางแจ้งเห็นไหมครับเนี่ย ผมซื้อแจ็คมาแล้วก็เขาต่อกับสายนี้มานะครับเห็นไหมครับนี่ ไม่ติด นี่ท่านผู้ชมลองคิดดูแล้วกันนะครับ ต่อมาเหลือเส้นหนึ่งนะครับเหลือเส้นหนึ่งแบบนี้บ้างนะครับแบบนี้นี่ก็เป็นสายลำโพงนะครับสายลำโพง แบบนี้ติดครับท่านผู้ชมครับ ติดครับ มาดูกัน มียี่ห้อหรือเปล่า นะครับ ปรากฏว่ามียี่ห้อครับท่านผู้ชมครับนี่ มียี่ห้อนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนยี่ห้ออะไร High Performance นะครับ ยี่ห้อ Performance นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเล่นเครื่องเสียงคงรู้จักนะครับยี่ห้อ Performance นะครับนี่เลยนะครับ บัตรีติดเห็นไหมครับ speaker เนี่ยเคเบิลเห็นไหมครับนี่บัตรีติด เห็นไหมครับ ตัวนี้เอามาใช้ได้เลยนะครับกับสัญญาณเสียงนะครับ ต่อ RCA ต่อลำโพงได้เลยนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับสุกนะครับนี่ไงครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่ เห็นไหมครับบัตรีติดสวยๆเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับนี่ นี่ Monster นะครับ USA เห็นไหมครับบัตรติดสวยเลย อันนี้คือ ผมแนะนำให้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะเลือกสายนะครับ นี่เห็นไหมกองนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับเอาไปต่ออย่างอื่นนะครับใช้อย่างอื่นพวกสายฟงสายไฟต่างๆนะครับ แล้วก็พวกนี้เหมาะที่เอามาต่อกับ เป็นสายสัญญาณหรือสายลำโพงนะครับก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับท่านผู้ชมครับ เราไม่ต้องซื้อแพงแต่ว่าเรามาทดสอบตรงนี้ก่อนนะครับอันไหนที่เราทดสอบแบตเตอรี่ติดก็คือผ่านนะครับอันนี้คือทดสอบแบบง่ายๆแบบลูกทุ่งเลยนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรไม่ต้องไปฟังใครว่าโอ้สายนั่นดีไม่ดีเงี้ยเราทดสอบด้วยตัวเองนะครับอันนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับท่านผู้ชมที่ชอบเครื่องเสียงและเครื่องเสียงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับที่ท่านได้รับชมคลิปของผมไม่มีใครมา พิสูจน์ให้ท่านดูแบบนี้นะครับอันนี้ก็คิดว่าคงมีประโยชน์อย่างมากๆนะครับสำหรับทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องผมนะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับหรือท่านชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ